สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ คงได้ทบทวนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงถอถุงไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาทบทวนทอทหารถึงฮอนกฮูกกัน และฝึกเขียนรอยปะให้สวยงามด้วยนะคะ และอีกหนึ่งใบงานให้เด็กๆ สังเกตพยัญชนะไทยและสระ และฝึกอ่านประสมคำนะคะ พร้อมกับเขียนตามรอยปะให้สวยงามด้วยนะคะ
คำชี้แจง 1. ฝึกอ่านสะกดคำวันละ 5 คำ 2. อ่านทุกวันศุกร์ 3. ผู้ปกครองต้องเซ็นชื่อทุกครั้งที่เด็กฝึกอ่าน 4. ครูทบทวนและเซ็นชื่อทุกครั้งที่เด็กฝึกอ่าน 5. ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูซิ่วจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำ ช่องที่1นะคะ พยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำ ช่องที่1นะคะ จอจาน ออกเสียงจอ ช่องที่2สระอิ ออกเสียงอิ ช่องที่3จอ อิ จิ อีกครั้งนะคะ จอ อิ จิ อีกครั้งนะคะเด็กๆ จอ อิ จิ ช่องที่1นะคะ พยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำ ช่องแรกนะคะ พอพาน ออกเสียงพอ สระอิ ออกเสียงอิ พอ อิ พิ อีกครั้งนะคะ พอ อิ พิ อีกครั้งนะคะเด็กๆ พอ อิ พิ ช่องที่1นะคะ พยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำ ช่องแรกนะคะลอลิงออกเสียงลอ ช่องที่2สระอีออกเสียงอี ช่องที่3ประสมคำลออีลิ อีกครั้งนะคะ ลอ อี ลิ อีกครั้งค่ะ ลอ อี ลิ ช่องแรกนะคะ พยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำ ช่องแรกนะคะบอใบไม้ออกเสียงบอ สระอีออกเสียงอี ช่องที่3บอ อี บีอีกครั้งนะคะ บอ อี บี อีกครั้งนะคะ บอ อี บี ช่องที่1นะคะ พยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำ ช่องที่1ตอเต่า ออกเสียงตอ ช่องที่2สระอีออกเสียงอี ช่องที่3ตออีติ อีกครั้งนะคะ ตอ อี ติค่ะ อีกครั้งนะคะ ตอ อี ติค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านทบทวนสะกดคำกันนะคะสำหรับวันนี้ครูซิ่วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ